อันนี้ ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่นะครับ
ครับ
หนอง มันปวดตุ๊บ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 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของก็ดีที่เริ่มก็ดี
อะไรนะจ๊ะ
เมื่อวานกินของที่สำแดงแล้วท้องอืด
อ๋อ
มันลั่นปุ๊บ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 อยู่ข้างในเลยครับ
แต่ไม่ได้หิวข้าวเนาะ
ไม่ครับ
พี่จะพยายามตัดให้ค่อยๆนะครับ
จัดไปเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวสิ เราต้องเป็นคนบอกพี่ว่าค่อยๆนะไม่ใช่จัดไปเลยครับ
ขอแค่มันหายครับเจ็บก็ไม่เป็นไร
เข้าใจเลยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เล็บแน่นหนาดีมากเลยอะครับ
ดีแล้วครับ
พี่แนะนำทำเครื่องรางของขลัง เราน่าจะรวยอยู่นะครับเนี่ย นิดนึงนะครับ 10% เสร็จแล้วครับ โอเคเรียบร้อย พี่ให้พักหายใจหายคอ ไหวไหมคะ
ไม่ครับ
คือชิลใช่ไหมคะ มันปวดมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอโทษนะคะ น้องครับถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่นะน้องอย่าเตะพี่ก็พอนะครับ โอ้
เร็วมาก
โห
ลึกด้วยอื้อหือ
เสร็จแล้วครับ อันนี้คือโล่งใช่ไหม นี่ สุดยอดไปเลยอ่ะ นี่เลยครับ เก่งมากๆเลยอย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวอันนี้จะให้ดู วิธีการทำแผล โอ้ สะอ่อนซ่อนศาสตร์มันอยู่เดจ้ะ ไม่ได้เทียบกับนิ้วชี้ คือไม่รู้จะเทียบเท่าไหนเลยอ่ะนี่ สุดยอดไปเลยเนาะพี่ต้าอย่าเพิ่งปิดนะคะ อันนี้ มันแทงจนอันนี้ติ่งเนื้อค่ะ เดี๋ยวติ่งเนื้อที่เป็นมันจะค่อยๆยุบลงนะคะ อันนี้พี่ใส่ยาให้ก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นของเวียดนาม แสบนิดนึงนะ ตัดเล็บไม่แสบเท่านี้ใช่ไหม
ไม่นิดแล้วใช่ไหมครับ
และตัวอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นของรัสเซียค่ะ ชึบชึบ แสบนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ first aid ของอเมริกาให้ค่ะ ลดปวดลดบวม เพราะฉะนั้นยาที่นี่ใส่ให้ไปหมดแล้ว ไม่ต้องใส่เอง เดี๋ยวใส่ first aid ของอเมริกาให้อีก อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัว คิวเชื้อโรคได้ 99.99% ชึบ แล้วเดี๋ยวมีโฟมแปะให้ แล้วก็พันโคเบนให้ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ